นี่เป็นไงคะสวยไหมคะเสื้อลำยอง Story ของฝ้าย สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลำยองStory นะคะวันนี้ลำยองจะพามาทำคลิปสกรีนเสื้อกัน ดูเสื้อลำยองนะอันนี้เป็นโลโก้ช่อง YouTube ของฝ้ายนะคะก็ใครอยากจะทำสกรีนเสื้อแบบ 2-3 ตัวอะไรแบบนี้นะคะก็ไม่ต้องไปเสียเงินเยอะค่ะทำแบบฝ้ายเลยเดี๋ยวฝ้ายจะ ทำวิธีทำให้นะคะ นี่ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ฝ้ายสกรีนไว้นะคะ สกรีนง่ายๆค่ะใช้อุปกรณ์ก็คือเตารีดอย่างเดียวเลยนะ นี่เป็นโลโก้ช่องของฝ้ายนะคะก็มีเสื้อที่เป็นโลโก้ช่องตัวเองนะคะเดี๋ยวไปดูวิธีการสกรีนเสื้อกันเลยค่ะนี่ก็เป็นแผ่นสกรีนเสื้อนะคะราคาแผ่นละ40 บาทเองรีดใส่สกรีนนะคะสวยมากเลย เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าวิธีการสกรีนเสื้อราคาถูกราคาแค่40 บาทเนี่ยทำยังไงกันนะคะ ตอนนี้นะคะฝ้ายก็มีเสื้อสีพื้นอยู่2สีค่ะก็คือสีขาวกับสีเขียวนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองสกรีนโลโก้ลำยองStory นะคะลงในเสื้อยืดที่เราเตรียมไว้เลยค่ะดูซิว่าสีจะสวยแค่ไหนนะ ก่อนอื่นนะคะก็เอาสติกเกอร์ที่เรา ทำมาไว้เนี่ยลองจัดดูว่าตรงไหนมันกึ่งกลางเสื้อนะคะ แผ่นนี้นะคะที่ฝ้ายสั่งทำมาราคา40 บาทค่ะถือว่าถูกมากเลยแล้วก็คุ้มค่ามากเลยนะคะก็ต้องมาลองกันดูว่ามันจะอยู่ได้นานไหม แล้วก็ เปิดเตารีดให้ร้อนๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมารีดกันนะหลังจากนั้นนะคะเอากระดาษ A4 ค่ะวางทับสติกเกอร์ไว้ก่อน1ชั้นนะคะ แล้วก็ทำการรีดเลยค่ะใครกลัวว่าตัวสกรีนนะคะยังไม่ติดเสื้อดีก็รีดซ้ำไปซ้ำมาค่ะฝ้ายกลัวตัวสกรีนจะไม่ติดดีนะ รีดซ้ำไปซ้ำมาก่อน หลังจากที่เรารีดมาสักพักแล้วนะคะมาดูกันค่ะ ตัวสกรีนของเรา นี่ลำยองStory นะ เวลารีดนะคะเราต้องกดแรงรีดเล็กน้อยค่ะอันนี้นะคะรอให้ตัวสกรีนของเราเนี่ยเย็นก่อนแล้วเราค่อยมาแกะพลาสติกตรงนี้ออกกันนะคะ รอให้มันเย็นก่อนนะ พอเราจับดูนะคะว่าตัวพลาสติกของเราเนี่ยเริ่มเย็นแล้วเราจะมาลอกพลาสติกออกกันค่ะจะมาดูว่าตัวสกรีนของเราจะชัดเจนแค่ไหนนะ ค่อยๆลอกนะคะ นี่เป็นไงคะ สวยไหมคะ เสื้อลำยองStoryของฝ้าย 40 บาทถือว่าคุ้มมากเลยนะ มีเสื้อของช่องตัวเองแล้วนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากจะทำเสื้อแบบนี้บ้างนะ เดี๋ยวฝ้ายจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ เผื่อว่าใครอยากจะได้เสื้อของช่องตัวเองเนี่ย ตัว 2 ตัว 3 ตัวก็สามารถสั่งได้ค่ะ อันนี้ก็คือแผ่นพลาสติกสกรีนนะคะ ซักได้ไม่หลุดไม่ลอกค่ะ นี่เป็นการรีดซ้ำรอบที่2นะคะ คือว่าเราลอกพลาสติกออกแล้วนะ ก่อนที่เราจะไปใส่เพื่อให้ตัวสกรีนของเราเนี่ยติดเสื้อได้แบบทนนานเลยนะคะ ค่อยๆรีดไปค่ะ รอบ2ก็อาจจะใช้เวลาประมาณ 1 นาทีก็ได้นะ เอารอบที่2เรารีดไปนะ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะสวยแค่ไหนนะคะ ยังไงเพื่อนๆเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ชอบคลิปวิดีโอของฝ้ายเนี่ย ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ลำยองStoryด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ